เนี่ยเลยเนี่ย นะวันนี้เราก็จะมาแบบ unbox เกมกันนะฮะเป็นเกมที่แบบโอ้โหสุดยอดมากเลยฮะตอนเนี้ย
เออ กูเมื่อย
ไม่ค่อยจะเฮี้ยอะไรเลย
มันมากันแบบนี่เกมนี้เลย Cookie Run <laughs> ไม่ใช่
ถุย
นะนี่เลย
นะฮะ โอ้โห
นะฮะเป็นเกมของ
นั่งนั่งนั่ง
TCCM นะฮะ ซึ่งก็สุดยอดงั้นกูเล่น Cookie Run นะ
เออ
นะเรามา cast Cookie Run กันดีกว่า เฮียจริงอะไรจริง
เอาจัดเลย
มา
กูเอาจริงนะเนี่ย
ใช่
ปัญญาอ่อนวะคามิน
อะไรฉีต้าไอเด็กโง่
มันคล้ายๆด่ากูด้วย
คาแม่งปัญญาอ่อนจริงๆนะ
ไอสัตว์มึงอย่าขยับเยอะ
เย็ด
คาแม่งเหี้ยวะ
มันอัปเดตแล้ว Cookie Run อัปเดต
อัปเดตหีแม่ง
ก็ส่วน
อะไร
มาดูนี่ต่อดีกว่า
คือไม่ต้องไปฟังไอเด็กโง่หรอกฮะปล่อยมันพูดไป
นะฮะก็ไปจัดมาในราคา 799 เนาะ
มึงโง่มากไอ้ค่ะมึง
800 นั่นแหละ
จริงอะ
ปัญญาอ่อนที่สุดแล้วจริงๆในโลกนี้กูไม่เคยเจอคนที่เหี้ยอย่างมึงมาก่อนในชีวิต
1,000 ก็ เหลือ มา 50 บาท
หยุดพูดมา
เนาะ
ไม่หยุด เรื่องจริงกูต้องพูด
แล้วก็ส่วนตัวกล่องก็ทำออกมาได้ดีนะ
ก็สวยนะฮะ
สวยอยู่นะฮะ ตรงนี้มีตุ่มๆนูนๆจับแล้วมีอารมณ์
ไม่ใช่แบบมีตุ่ม
ไม่ค่อยจะเหี้ยเลย
โอเคเดี๋ยว กลับไปวันนี้ พรุ่งนี้น่าจะวันนี้วันที่เท่าไหร่ดำ
วันนี้28
วันที่ 28 เดือน
กุมภา
กุมภาปี
มึงยังจะถามอีกเหรอไอ้สัตว์
ปีม้า
57 นะฮะก็
เอา ว่าปีม้า
เดี๋ยว พรุ่งนี้น่าจะได้ดูกันนะครับ
จิ
ทำไมมันต้องมีรูปเข้าไป
ไม่มีไม่เห็นไม่เห็นได้
ไม่มีใช่ไหม เอออย่ามีแล้วกัน
อ่ะหน้า BGM
ไม่หน้า BGM สงวนสิทธิ์ไว้ในเฟซบุ๊ก
โอเคก็ไม่มีอะไรมากมา ดูไอ้ BGM เล่นคุกกี้รัน
มาเล่น Cookie Run กันกลับหัวด้วยไอ้สัตว์
ทางไหนทางไหน
แม่งไม่โหลดให้กูอะ
โอเคมันยังไม่โหลดนะ
ไอ้แบ็คเกมเมอร์
นะฮะวันนี้เราจะมา cast Cookie Run กันนะเชีย
อุ้ยเชื่อแบบ เล่นถนัดไหมคลาส
ก็ใช้ได้อยู่อันนี้อะไรอันนี้ของใหม่ของใหม่ เย้ของอะไรเนี่ย
เร็วๆกูจะกลับบ้านแล้ว
Treasure โอ้โห
ตอนนี้เราก็อยู่โรงเรียนหนึ่ง
โรงเรียนหนึ่งที่ไม่ทราบว่าคุณจะรู้หรือไม่ถ้ารู้ก็เยี่ยมไปเลย
เดาแนวเองจากโต๊ะแหละฮะ
ฮะ ใครรู้โต๊ะนี่ก็เทพ วิ่ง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  นี่กูเล่นแบบปวดแขนมา ทุกทรมาน
ใจ
เดี๋ยวก็แพ้มึงไงคะเรื่องอะไรไม่เคยได้ดีหรอก
ใช่ใช่ โอ้กูเล่น2.6 ล้านไอ้กระจอกเอ้ย
แน่จริงไม่อัพเหมือนกูดิ
แล้ว
กูเล่นได้ล้านกว่า
ก็มึงกระจอกไงมึงไม่อัพ
เอ้าแล้วทำไมมันต้องอัพอ่ะ
กูอยากอัพมีเรื่องเลย
แล้วทำไม iPhone มึงต้องมีชินจังวะ
เพราะมึงกากไง
ไม่รู้น่ารักดีถ้วย
แล้วทำไม ชินจังเนี่ยนะ นะ
เดี๋ยวต้องเป็นไงเล่นเล่นเล่นภาพมันจะชัดมาเนี่ย
กูเลอะเทอะแล้วล่ะ
เออนะ
ชัดอะชัดเว้ยแต่กูจะขี้เกียจอัดแล้ว
เออมา
ปัญหาคือกูขี้เกียจอัดไง
ขอจบการแคส Cookie Run เพียงเท่านี้นะแล้วถ้าติดตามอยากติดตามคลิปไหนได้ก็ไปดูในช
เออไป
anel เรานะฮะสำหรับในวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เออ เออ ลาไปกับภาพ Black Flag พ่อมึงตาย โอเคไป